สวัสดีครับ SanMinifarm ครับทักทายสบายดีครับนะ วันนี้ ปล่อยสาย ไปนะฝูงใหม่อีกคือเก่าครับนะ บ่ไปพุ่นครับมาพีครับทางหนองหญ้าแพรกทางทำเลทุ่งนะครับนะบริเวณ ทำเลทุ่งทุ่งทำเลครับนะทุ่งสวานาครับสวานาทุ่งกุลาเรานะ นี่ครับเป็น มันตัดตอใหม่ปีที่แล้วนะ เมื่อปลายปีครับนะแป๊บเดียวขึ้นครับ ไม่เป็นมันปลายปีปีกวนครับ ปีกวนปีกวน ช่วงช่วงปล่อยงัวกันนะครับมันตัดเนาะ แล้วนี่ประมาณปีกว่าครับนะปีน้อยๆ ครบขวบแล้วครบขวบปีแล้วครับนี่ต้นไม้เพิ่นตัดไว้กันใหญ่แล้ว สามปีครับ สองปีก็ขายได้อยู่ครับสามนี่ก็พอขายได้อยู่ครับนะแต่ว่ามันเป็นไม้น้อย ต้องให้อีกก็ สองปีขายพอดีครับนะสองถึงสามปีครับนะมายูคาลิปตัส หลังจากตัดแล้วเพิ่นจะใหญ่เร็วนะครับนะ นี่ตัดช่วงปล่อยงัวปีที่แล้วครับต้นน้อยๆครับนะถ้าเบิ่งตามคลิปนะ นี่ก็ได้ขวบปีแล้ว เพราะว่างัวมันนี่ได้ขวบปีแล้วอาจจะปีน้อยๆมื้อนี้มาน้ำคอกแม่กลมครับนะ คอกแม่กลมเสยครับนะแต่ก็บ่เป็นหยังครับนะ บ่ได้ขึ้นไปน้ำฝูงไล่ทุ่งปกติครับนี่ฝูงนี่ขึ้นมาสูงครับอยู่บริเวณนี้แหละครับเนาะคอกแม่กลมนี่ นี่ คอกแม่กลมก็จะมีคล้ายๆพ่อพันธุ์ครับนะแต่ว่าจะมีตัวผูดำครับนะ ผูดำเนี่ยผูสุดใหม่ครับนะ สุดเก่าเพิ่นปล่อยออกไปแล้วเนาะนี่ก็ นี่ครับ มาน้ำมู ก็บ่ได้มาไล่หรอกครับนะอย่าลงมาเบิ่งซื่อ เพิ่นก็สิใจดีแน่ล่ะนะย่างไก่ได้อยู่ ไปพักกันกินไปเรื่อยๆครับนะ ข้อนี้ก็ดีครับ ข้อดีคือ ไปบ่สูงครับ กินบ่สูง แต่ข้อเสียคือ <laughs> กลับคำ กินไม่สูงแต่ก็เสมอเมื่อเป็นคอก หลังสุดครับเนาะสำหรับฝูงงัวนี่คือหลังสุดครับนะ คอกแม่กลมนี่ครับเดี๋ยวมีแม่กลม มาเลี้ยงไม้คนเลี้ยงไม้กับแม่ทรงนะครับนะแม่ทรงกับแม่แอมครับนะมาเลี้ยงไม้ ของแม่แอมนี่พอแน่ใจว่ามีมีเท่าไหร่มีสองหรือมีสามนี่ครับ ของแม่ทรงนี่มีห้ามั้งครับนะจำบ่ผิด นั่นนะเขาแม่กลมเป็นเจ้าเลยครับนะ นี่ครับมาน้ำฝูงนี่ครับนะ แต่ว่าเป็นอย่างครับเข้าได้เมิดครับ นี่ ฝูงได้ก็ได้ครับนะ เท่านี้ฟาร์มบ่หิฝูงครับนะ กินมานี่ก็ดีครับบ่ได้ขึ้นไปสูงป่ามันนะครับเนาะ แล้วก็เส้นทางนี้ก็ หมาบ่หลายครับนะเส้นทางหมาก็คือเส้นทางปล่อยปกติกับเส้น เส้นฟ้าถนนไปครับนะ เป็นเส้นทางหมาเอาพ่อพันธุ์ก็มีครับนั่นพ่อพันธุ์ในถนนครับนะ แสดงว่า มานำพ่อพันธุ์ครับเออพ่อพันธุ์นี่ครับพ่อพันธุ์ก็มีครับนะ พ่อพันธุ์แม่กลมเพิ่นเอามาปล่อยนี่ครับนะมานำกันเลยครับนี่ ปนกันมาครับนะปล่อยมาสายครับเมื่อเช้านี่พ่อพันธุ์เห็นพ่อพันธุ์พอดี พ่อพันธุ์แม่กลมมานำกัน นี่ครับนะแต่ว่าพ่อพันธุ์อยู่ในถนนมันส่วนมากครับ บ่ได้พายกระเป๋าหยางนำคนอยู่เพิ่น นี่กินมาจังซี่นี่ SanMinifarm เพิ่นมานี่เพิ่นเคยไป ทำเลทุ่งโอ้ของไม่ทรงครับนะงัวไม่ทรงผ้ายางนะครับนั่น นี่กับพ่นยาไหมครับ <laughs> พ่นสเปรย์ไหม ให้ เอ่อพิตีเฮา ก็ฝันกับพ่นให้จักหน่อยมันแผลมันสิหายดีแล้วครับแต่ว่า เอ่อ พ่นให้จักหน่อยครับนะ กันรอบสุดท้ายครับเพราะว่า หลังจากนี้ก็สิปล่อยเลยครับเพราะว่าแผลมันใหญ่ๆตัวเป็นบาดใหญ่ๆเพิ่นก็เริ่มหายแล้วครับหายสนิทแล้ว ครับกินครับน้องน้อยครับอยู่จังซี่ก็ดีครับงัวน้อยบ่ได้ย่างแต่ว่าก็ไม่ส่งนี่ก็พาหมู่ย่างครับเข้าไปในทำเลทุ่งก็ดีนะครับนะ ทำเลทุ่งทุ่งทะเลนี่ก็ เอ่อหญ้าครับดินแห้งแล้วครับนะ เริ่มมีหญ้า น้อยเฮา ไปกับเอื้อยกับอ้ายให้ล่ะ ท่านได้เห็น โอ้พุ่น เราว่าท่านได้เห็น นี่ครับ น้ำแดงเฮา มานี่ก็บ่ได้หลงฝูงครับมานี่ฝูงบ่หลายครับ กินครับนี่ ออกแม่กลมกินหญ้าดีครับ เนื้อหนังก็ดีครับแล้วผสมพันธุ์นี่ผสมแบบ เสื้อสายลายรองเดียวกันนะครับเนาะ พ่อพันธุ์ก็เป็นคอกเดิมๆคอกเก่าเพิ่นคือพ่อพันธุ์ในคอกอย่างเดียว ขานอกบ่มีครับปีใดก็เป็นพ่อพันธุ์ในคอกครับเนาะสีก็เลยจะดำนะครับผิวหนังแบบก๊อบกันมาครับเนาะอาจจะตัวอาจจะลดลงก็ได้ครับเนาะ เงินสูงอาจจะลดลงครับนะไปส่งพักกันยางไปพุ่นครับนะ ใช้ก็บ่ว่าครับนะมื้อนี้ มาเบิ่ง ฟางนำ นะ เป็นยางมานี่ครับปล่อยเพิ่นไปครับนะ ไปเรื่อยๆ มาเบิ่งหญ้าก็บ่ค่อยมีครับกำลังเกิดแน่ครับนี่ หญ้านี่ หญ้าบึงนี่ครับ บ่แม่นหญ้าบึงแต่นี่หญ้าพวกนี้กำลังเกิดครับเนี่ย โลขึ้นมานี่ จะมีตัวใดมาหาครับนะ อันตัวน้อยนี่ บ่ค่อยมาครับตัวใหญ่นี่มาแถบนะ หญ้าพวกนี้นี่ก็กินดีครับจักหน่อย แห้งอีหลีนี่เพิ่นก็สิเกิดมาแบบ เต็มเลยครับนะ กอใหญ่ครับนี่ จังซี่ก็ลกง่ายครับนะมันมาเลี้ยงกันมาลกให้มันกิน อ้าว แม่แดงเฮาเป็นจังไดตัวเธอคือนำ ก็มีแววสิขึ้นอยู่ครับเพราะว่าตามที่สังเกตแม่แดงมันก็ แต่เพิ่นสิขึ้นเป็นสัตว์นี่เพิ่นจะหนีฝูงครับไปแต่เจ้าของลูกก็บ่เอาครับเป็นว่าพักหนึ่งนะครับนะ นี่ก็ลูกเพิ่นลูกใหญ่เพิ่น สมโชคเฮาแม่ม่านเฮา แม่ทองเฮา ปีนี้ก็มากกว่าหมู่นะครับแม่ทองเฮา สมโชค เอ่อจะให้ <coughs> สิกินให้บ่ย่านแม่เพิ่นญาติมากกว่าครับนะ สำหรับ อ่าปิติเฮากินบ่ย่านเพิ่นย่าน ทดสอบครับนะจับดูลายครับมันตื่นครับน่าเห็นบ่ครับ น้องน้อยเฮาเด้ ตื่นบ่ น้องน้อยก็ตื่นครับ บ่คือครับ นี่ตัวสิกินครับ ตัวสิกินก็คือนี่ครับนะ ตัวได้สิได้กินครับเอ้า มาได้เร็วมาได้ได้กิน อ่าไม่ไผกล้าครับ เอาบ่นี่ บ่ได้กล้าเอา อ่อนแดดได้นี่เอาอ่อนแดงเอาบ่ มาเร็ว อ่อนแดงกล้าบ่เนี่ย มามา ย่านบ่เนี่ย แบบธรรมดาธรรมดาเอา ตื่นบ่นี่ตื่นครับ เอากำแพง กำแพงก็ได้กินไปงัวใหญ่เพิ่นเริ่มชินแล้วครับเริ่มเริ่มได้กินอยู่ บรรยากาศกำลังซุ่มๆครับนะ พื้นกำลังซุ่มๆ มาเต่าเห็นยางรัด ลกหญ้าจักหน่อยผักบุ้งจักหน่อยก็นะครับนะ ให้เต่าจักหน่อยเออ เอา เดี๋ยวผักบุ้ง นะผักบุ้งลุงสายตา ไปหา น้องมาครับไล่เลย พ่นสพ่นยาแหล่ให้แล้วก็ไปหามาไล่ครับ ตัวไล่สี วัวสีม่วงนะ วัวม่วงครับนะ ตัวใดจะมาเอาอีก ก่อหญ้าใหญ่ โอ้ดึงบ่ได้ครับ กอใหญ่ซื่อๆครับ ดึงเราขาดครับ คำหนึ่งหน่อยๆ ทำแพง ทำแพงก่อนหน่อยๆอย่างเงี้ย โอ้ได้ครับเออ เอาเอา นี่ก็พ่อผสมแล้วครับนะเป็นสัตว์อยู่หลายรอบแล้ว กำแพงเขา ลูกแม่อึ้งเผาครับนะ ลูกเป็นพี่ ปิตินะ ไปนี่ครับนะขึ้นไปนี่หญ้ามีน้ำมีหญ้า แล้วก็ งัวบ่หลายครับบ่หลงฝูงครับนะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ค่อยได้มานำหรอกครับเนาะเป็นบางมื้อเพิ่นอยากมาเพิ่นก็มาครับนะ บางมื้อคืออยากไปนำหมู่ก็ขึ้นถนนไปเลยครับนะ สำหรับแม่แดง มื้อนี้ไปจังไดมาจังไดบ่มาทางพี่เสยครับนะ เฮามาอยู่ในฮ่มมันร้อนแดดครับเนาะ ชมบรรยากาศจักหน่อยพี่ นี่เฮ็ดทำเลทุ่งทุ่งทำเลครับนะ ถนนอ้อมนี่ครับเป็นที่ เอ่อทำเลสาธารณะนะเป็นของตำบลสามขาของโพนทรายครับเนาะ เอิ้น พื้นที่โน่นแกนหล่อนเก่านะครับนะ โน่นแกนหล่อนมาขุด ถนนอ้อมแล้วก็ ทำเลสาธารณะแล้วก็มีบ่อน้ำใหญ่ครับนะ ไว้สำหรับงัวควายสำหรับใส่นะครับเนาะ ก็ดีอยู่ครับนะ ดีอยู่ที่มี บ่อน้ำไว้ครับนะ กลางทุ่ง ถือว่า หายากครับที่ทำเลเพิ่น ไว้ให้งัวให้ควายกินยามหน้าแล้งแท้ๆบ่มีน้ำเข้าไปกินนั่นแหละครับยามกลับนะ ลงไปเบิ่งอยู่บ่ครับนะ เดี๋ยวก็ได้เห็นครับนะอุบไว้จักหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็ได้เห็นมาอีกแล้วครับนะ คิดว่าสิได้กินหยังครับมาอีกแล้ว ก็มีอยู่ครับนี่ เอ้ย คันก็ได้กินอะไรเป็นซี่ครับนะ นู่นหน่อยๆกัน เบิ่ง ผู้ใดสิมา มาแล้วมาแล้ว พุ่นพุ่น ยาม บุญโฮมก็อยาก จับบ่ได้แต่ว่าอยากเข้ามาสิได้กินหยังบุญโฮม พุ่น เห็นน้อง เห็นน้องได้กินครับ เออก็อยากกินด้วยกัน ไก่บ่ได้ครับแต่ว่าถ้าเห็นหญ้านี่ก็กินได้อยู่เป็นย่านๆครับเนาะ แต่ให้กินบ่อยๆมาเลี้ยงเพิ่นดูๆเพิ่นก็ชินเองครับเนาะสำหรับ บุญโฮมมันเคยกินครับนะ ในหมู่นี้บ่ทันได้จักตัวแล้วครับนะ ทอฝันน้องน้อย บ่ทันได้กิน ท่านได้ชินมือครับนะบ่ทันได้คุ้นกัน จีใหม่ไม่ตกครับนะ เราไปตีเฮา มันทอฝันนะไปตีทอฝันเฮาไปเลยครับ มานี่ก็ดีครับนะไม่นำหายากครับหมดจังหน่อยออกมาเบิ่งอีกรอบครับนะเพราะว่า กลับไปภารกิจทางบ้านก่อนครับนะ กลับไปดูภารกิจซะก่อนจังสิมา มื้อนี้กับ ทักทายกันส่ำนี้ซะก่อนครับนะก็บ่มีหยังหลายครับ <laughs> คลิปบรรยากาศเฮาจังซี่ล่ะครับเนาะอนาคตเฮานี่ก็ สูสีแล้วครับเริ่มจะมีล้อมคอกล้อมหยังกันแน่แล้วล้อมหน้ากันแล้ว มีปลูกมันปลูกหยังไปอีกโอ้ยครับนะอนาคตเฮาก็สิ บ่ได้ปล่อยไหลทุ่งแล้วบรรยากาศจังซี่ก็สิอยู่ในอินเทอร์เน็ตเท่านั้นแล้วครับนะภายภาคหน้าเฮาเอาขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจเสมอมานะครับนะขอบคุณครับผมสวัสดีครับ